อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินอะไรคะ
เหมือนปิ้งข้าวเหนียว
ปิ้งข้าวเหนียวค่ะใครซื้อให้คะ
ไม่
แม่เหรอคะ นอกจากข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมีน้ำอะไรอีกคะ มีนมเย็นสีชมพูอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็มีคะซูชิค่ะ
ไม่
เดี๋ยวแม่จะถ่ายตอนเด็กน้อยกินวาซาบิจะรู้สึกยังไงจะทำหน้าวู้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว
เอาทำไมล่ะ พี่บัว
แม่จะถ่าย
พี่บัว
แม่จะถ่ายหนูกินวาซาบิ
เดี๋ยวพี่ภูคอยถ่ายน้องตอนกินวาซาบิเลยนะ
แม่เราขอกินด้วย
เออแม่จะถ่ายอ่ะถ้าถ่ายทีละคน ว่าตอนกินวาซาบิแต่ละคนจะเป็นยังไงแม่ด้วย
หนูกินนิดเดียวนะ กลัวเผ็ด แม่ด้วยใช่ไหม
เออดูหน้าตาแต่ละคนตอนกินวาซาบิ
แม่ด้วย
เออ
มันจะถ่ายให้แม่เอง
เออเอาแค่นี้นะคะ
ว่าแม่จะทำอย่างนี้จะทำร่างอย่างนี้ด้วย
บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้คือ
แม่แม่
ตอนนี้คือแม่ขับรถ แต่ว่าแม่ไม่ได้มองกล้องหรอกแม่ถ่ายทั่วทั่วไปเพราะแม่ต้องมองถนนในการขับรถนะคะแค่นี้นะคะ
แม่
จ้า